โอไฮโอโกไซมัส อ่าโคนิจิวะ and โคมบังวะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเกน อ่า Genshin ใช่ Genshin Impact ตัวเกมเนี่ยมันก็ดูน่าเล่นใช้ได้เลยแหละ เอาละว่าต้องพูดพร่ำทำเพลง เริ่มกันเลยดีกว่า คุณผู้ชมเห็นไหมพ่อหนุ่มคนที่โชว์เอวแหละ มันเซ็กซี่มากเลยนะเนี่ย แต่ใจเย็นๆกูไม่ได้เลือกผู้ชายหรอกไอ้เหี้ย กูไม่อยากจะได้มองเอว แต่โชว์สะดือด้วยน่ารักจังเลยฮะ เอาละคุณคิดว่าผมจะใช้ชื่อนี้ได้ไหม คุณคิดว่าผมจะใช้ชื่อนี้ซ้ำกับใครหรือเปล่าวะ เอาละเรามานับหนึ่งสองสามกันนะ ถ้าเกิดว่ามันซ้ำ ผมจะพูดคำหยาบ ไอ้ เอ้างั้นเอาแค่สปุกกี้เฉย โอ้ my โอ้ ที่รักจอยฉันมันอีกแล้วเหรอ ทำไมเธอไม่เช็ดจอย มันรู้สึกแย่มากเลยมันก็ว่าเธอจับไก่มันๆแล้วมาจับจอยฉันอีกทีหนึ่ง ไอ้เด็กเหี้ยโอ้ คุณผู้ชม ดูกราฟิกเกมนี้สิ ว้าว ซูมยังไงวะ ว้าว เออเออ กูต้องสู้เหรอ โอเค เกมนี้มันก๊อป Devil May Cry เว้ยคุณผู้ชม ผมว่าใช่ อ่ะดูเหมือนเราต้องตามเด็กคนนั้นไปกันเลย ว้าว เกมนี้มันก๊อปสไปเดอร์แมนเว้ยคุณผู้ชม โอ้เก็บผลไม้ได้ด้วย คุณผู้ชมครับเกมนี้แม่งก๊อป Harvest Moon ไอ้เหี้ยหรืออาจจะเป็น Stardew Valley ก็ได้นะ ว้าว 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 โอ้ยเหี้ย ว้าว ว้าว โอ้นั่นมันมังกรอย่างนั้นเหรอ ไม่อยากเชื่อเลยว่ะคุณผู้ชม เกมนี้แม่งก๊อป Monster Hunter ว่ะ
Who's there?
ว่าแต่ไอเด็กนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะ
You! Stop right there!
What?
And this mascot, what's the deal with it?
ฮะ ฮะ
My travel partner here is good at cooking as well.
Oh, there's a cooking pot right there. Show me what you got.
เอ้ยกูโชว์ฝีมือการทำอาหารของกูอย่างงั้นเหรอ รู้ไหมว่ากูเคยทำอาหารญี่ปุ่นด้วยนะ ถึงแม้ว่ามันจะไหม้กันเถอะนะ
Try making a chicken mushroom skewer for me.
อืม ไก่กับเห็ดอย่างงั้นเหรอ ได้ แกท้าฉันเองนะ อืม มีการตั้งกระทะแล้วก็ ว้าว มีการกดปุ่มให้ตรงกับทุกครั้งที่เราแบบว่าจะทำอาหารอย่างงั้นเหรอ เฮ้ย มันเหมือนในเกม ช่างเหอะไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวคนดูก็หาว่ากูเล่นบ่อยเกินไป เย้ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงหมู่บ้านแล้ว ว่าแต่มันเป็นหมู่บ้านหรือมันเป็นเมืองกันแน่วะ ผมเล่นมาสักพักแล้วนะคุณผู้ชม ผมคิดไปเองหรือว่าตัวละครทุกๆตัวในเกมนี้มันจะแบบว่าหัวโตกันหมดหรือว่าแบบโตกว่าตัวอีกอะแบบให้ตายดิ ว่าไงแม่สาวน้อย สนใจอยากจะไปเที่ยวกับพี่ไหมน้อง อ๋อลืมไปกูเป็นผู้หญิงนี่วะ ผมสังเกตมาสักพักแล้วนะ เอ็น พี ซี แต่ละตัวเนี่ยในเกมเนี่ยนะมันจะแบบว่าหน้าแหลมๆกันนิดหน่อยนะ แต่พอมาดูตัวละครเราเนี่ยมันจะแบบบวมออกมานะหัวเรา ว่าแต่เราจะไปยังไงแล้วเนี่ย อ่าชี้ไปทางนี้สินะ ให้ปีนอย่างนั้นเหรอ โอ้ว้าว เดี๋ยวนะ เกมนี้มันก็ควรต้องมีบันไดไหมทำไมให้ผมมาปีนอย่างนี้เลยเนี่ย แกกำลังทำให้ฉันรู้สึกถูกใจกับการปีนอย่างนั้นเหรอ ก็ในเมื่อเกมนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถปีนกำแพงได้ใช่ไหม งั้นบันไดเราก็คงไม่ต้องสนใจมันนะ ว่าแต่ทำไมเด็กคนนี้ถึงมาใส่กางเกงในนะทำไมถึงใส่กางเกง ไม่รู้ดิ มันเหมือนผ้าอ้อมเลย กูเล่นเกมอะไรกูจะมองกางเกงในทุกตัวละครเลยได้ไงวะเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมเป็นปีเตอร์พาร์เกอร์เลยคุณผู้ชม
So, the present I want to give you is a wind glider.
อ่ะเครื่องร่อนเวหาอย่างนั้นเหรอ โอ้ my god คือกูจะบินได้อย่างนั้นเหรอฮะอันตรายกรุณาใช้อย่างระมัดระวังอย่างนั้นเหรอ
Albert.
คือยังไงกูสามารถตกไปตายได้อย่างนั้นเหรอ โอ้เย่ฉันบินได้
The sky.
ท้องฟ้ามาทำไมอ๋อ เจ้ามังกร ว้าว ตื่นเต้นมากเลยคุณผู้ชม ว้าว ดูการที่มันบินรอบเมืองนี่สิ มันทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกเลยเว้ย กูว่า acting เว้ย กูพูดจริงๆ เสียงเกมมันดังนะ ผมไม่รู้ผมจะพูดดังไปทำไมอะนะ ว้าวหลบเร็ว แม่จะเฟี้ยวอะไรได้ขนาดนั้น แหม่กลางปีกอย่างเท่ มองอะไรเธอแอบมองฉันทุกฝีก้าวเลยกันสินะ กับการที่ฉันเล่นเกมแล้วมองตัวละครผู้หญิงเนี่ยมันจะเล่นไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ ว้าว มัน ว้าว คือ คือแบบผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้วช่างมันเถอะผม ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไร คิดว่าผมจะได้สู้มังกรแบบว่าเท่กว่านี้ แต่ว่ากลายเป็นว่าผมต้องไล่มันไล่ยิง อย่างนั้นแหละ เพราะรู้สึกกูเหมือนกูกำลังเล่นเกมยิง monster บน อวกาศจะอย่างนั้นเลย โอเค มาแล้วก็ไป ว้าว สุดยอด โอ้ ไข่เด้อ แหมเดินมาตบมือแล้วคิดว่ามึงเท่มากอย่างนั้นเลย โอ เอ็ม จี what the fuck Oh my god ที่รัก ว้าว นางน่ารักมากเลยที่มี a fucking Tanuki ด้วยอ่ะ
เธอได้เหรอ
เออ <laughs> ว้าว น้องพ่นไฟได้ถึงถือพริกอีกต่างหากเนี่ย
น่ารัก
โอ้ย <laughs> Oh my god โอ้ว้าว Oh my god ว้าว ว้าว
ยอม skill สองตัวนี้พร้อมกันดิอ่ะให้น้องคุยกัน
โอเค ไปเลยเด็กเหี้ย แล้วก็ดีไป น้องไม่ได้มองหน้ากันเลยด้วยซ้ำแหม
ไม่เห็นน้องเลย
เอาคุยกัน เอ้ย หันหลัง เอ้ย <laughs> คุณผู้ชมคิดว่าถ้าเกิดผมบินจากตรงนี้ไปเนี่ยมันจะไปถึงนู่นเปล่าวะ โอ้ my god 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 เอ๊ะนั่นมัน enemy ใช่ไหมเนี่ยเราสามารถ stealth ได้ไหม นี่ผมพยายามย่องแล้วเนี่ย โอเคพวกมันไม่รู้ โอ้ยเฮีย อ้าวแกไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมล่ะว่าจะมีคนบุกเข้ามาหาพวกแกน่ะ อ๋อ เปิดจุด fast travel ใหม่อย่างงั้นเหรอ อ๋อ เหมือนการปีนหอคอยแล้วก็ไปเปิดเสาเลยอะนะ มันเหมือนกับเกม Assassin เลยอะคุณผู้ชมเกมนี้มันก็ Assassin ว่ะ ผมรับไม่ได้หรอผมจะลบเกมนี้ทิ้ง กูพูดเล่น หืม โอ้ น่ารักจังแฮะ โอ้ว้าว มึงเริ่มจะไม่น่ารักแล้วล่ะ หาเรื่องอย่างงั้นเหรอแกกำลังหาเรื่องคนที่ชอบเล่นเกมสกายริมอย่างงั้นเหรอ แกถือว่าหาเรื่องผิดคนแล้วเว้ย โอ้ว้าวมันไม่รู้สึกเจ็บเลยฮะแต่ว่าแต่ตัวละครผมจะตายไหมถ้าเกิดผมตกลงไป
Maybe I wasn't meant for this world.
โอเคถือว่าได้ลองแล้วนะ อ๋อ มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมคุณรู้ไหมเลยไหมผมผมคิดว่าเกมมันเหมือนก็รวอไหวเฮียแม่งก็เกมก็รวอชัดๆเลยสัตว์โอ๊บดูเหมือนว่าเราจะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาแล้ว โอเคพอดีกว่าก่อนที่มันจะติดเรทเล่นไปสักพักเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราก็อยู่ในเกมเซลดาอย่างไงอย่างนั้นเลยนะคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนผมไหมนั่นมันอะไรนะนั่นมันนกอ้วนใช่ไหมเนี่ยพี่เอต้องถูกใจเกมนี้แน่ๆถ้าเกิดพี่แกได้เห็นเจ้าสิ่งนี้เว้ยดูสิน่ารักมากๆเลย แล้วถ้าผมยิงมันล่ะ โอเคหายไปเลย <laughs> ผมคิดว่าฮาร์ล็อกเกอร์ต้องโกรธผมแน่ๆเลยถ้าเกิดมาดูคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าผมยิงนกอ้วนตายแหละ อย่าด่ามากผมนะ พีกาบู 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 <laughs> พีกาบู น่ารักจังแฮะ เอ๊ะมันข้างล่างนั่นมันอะไรนะดอกไม้อย่างนั้นเหรอ ฮัลโหลเอาใช่ว่ามันคือบอสไว้เหี้ยเฮ้ยโอ้เลเวลแม่งในสามหกเลยเว้ย ไปจัดการเลยเจ้ากระต่ายน้อย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อุ๊บ อ้าว my god อันนี้ทำอะไรกันเลย โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยว้าว ไอ้เหี้ยใจเย็นๆว้าวใจเย็นพ่อหนุ่มน้อยโอ้โอ้โอเคกูว่ากูพอได้แค่นี้ดีกว่า
Looks like I got carried away.
ใช่ พอแค่นี้ดีกว่า บอกตามตรงเลยว่าคือเกมนี้มันเป็นเกมมือถือที่ port ลง คอมได้อย่างสวยงามผมไม่ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเกมนี้มันจะแบบว่ามัน ว้าวคือมันสุดยอดอะผมไม่ได้พยายามจะเห่อเกมใหม่หรืออะไรนะโดยรวมๆเลยนะคือเกมนี้มีเสน่ห์มากกับตัว gameplay ของมันยอดเยี่ยมมากผมไม่คิดว่าเกมมือถือมันจะสามารถทำอะไรได้ขนาดนี้เลยนะ เกม Open World เหรอผมว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้แล้วก็ถ้าเกิดสนใจเกมเนี่ย ก็ลองไปโหลดเล่นดูได้แต่ถ้าเกิดโหลดมาเล่นในมือถือเนี่ยโทรศัพท์คุณอาจจะไหม้ก็ได้นะทางที่ดีลองไปเล่นใน Play โฟร์ หรือไม่ก็เล่นในคอมพิวเตอร์ของคุณก่อนก็ได้นะอยากลองเล่นก็โหลดดูได้เอาละถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ and กด subscribe นะครับผม and thanks for watching ครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ